บีดริลฉันเลือกนาย
ลักเล่ฉันเลือกนาย
ไม่นะ
เอาสิมาเริ่มกันเลยดีกว่า
เธออยากจะโดนเองนะ งั้นฉันเลือก เจ้ากระต่ายงั้นเหรอ
เขาน่ารักมากเลยอะ
โปเกบอลอันนี้มันไม่ใช่ของฉันหรอกนะ
ปิก้าปิก้า ปิก้าปิก้า
นี่เธอโอเคไหมเนี่ย
ปิก้าปิก้า
ฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลยอ่ะ
ปิก้า แอนดี้นี่นายทำอะไรลงไปเนี่ย
ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่าโชคดีก็แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองก็ได้
นายใจดีมากเลยอะ
ยังไงฉันก็อัจฉริยะที่สุดอยู่แล้ว นี่แหละโปเกมอนของฉัน แบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าบ้าน เข้าไปได้เลยนะ ทำไมเธอตัวใหญ่แบบนี้เนี่ย แบบนี้มันไม่ได้เลยอ่ะ หวังว่าแบบนี้มันจะ work นะ
เอา ฉันผิดเองแหละฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
แล้วนายร้องไห้ทำไมอ่ะ
ฉันคิดถึงบ้านมากเลย
ท่าทางพวกเขาจะยังไม่มีบ้านกันนะ
ฉันขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพวกเราจะจัดการให้เองฉันจะต้องไปอยู่ในกองขยะแน่เลยแต่พวกเราชอบเล่นกันมากเลยนะ
ว่าแต่พิกาจูเธอไปไหนแล้วเนี่ย
มาดูขนมพวกนี้สิฉันอยากกลับบ้านมากเลย ปิกาปิกา
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ถ้าพวกเราหาบ้านให้พวกนายไม่ได้ งั้นพวกเรามาสร้างบ้านใหม่กันเลยดีกว่านะ
ไอเดียนั้นเจ๋งไปเลยล่ะทำไมฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยนะ
บ้านใหม่ บ้านใหม่ บ้านใหม่
บ้านใหม่
ผู้ติดตามของฉันจะต้องชอบมากแน่นอน
เร็วเข้า ห้ามใครเห็นฉันเลยนะ นายรีบมาช่วยฉันสร้างบ้านเดี๋ยวนี้เลย ขอบคุณมากเลยนะ ห้ามพักเลยล่ะ แอนดี้
โชคดีนะเนี่ยที่ฉันเตรียมแผน บี มาด้วย
เธอชอบมันไหมอะชอบสิจ๊ะ นี่มันอบอุ่นมากเลย ว่าแต่คนอื่นไปไหนกันแล้วเนี่ย โอ้โห พวก นี่มันอะไรกันนะ ทำไมเธอยังไม่ตื่นสักทีอะเฮ้ย ฉันอยากเล่นมากเลย
ดูสิว่านี่มันที่ไหน ฉันว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะ เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันได้เหรอ คอร์ส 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 เดี๋ยวฉันจะต้องใช้โอกาสนี้หน่อยแล้ว เลิกเล่นได้แล้วนะ นี่มันต้องเจ๋งมากแน่เลย ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันนี่นะ
จริงด้วย ใช่แล้วล่ะ นี่ของฉันเอง ส่วนอันนี้ของนายนะ ฉันว่าพวกเขาจะต้องชอบกินขนมมากแน่เลย
เล่น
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 เล่น เล่น งั้นพวกเราไปนอนพักกันหน่อยดีไหม
นี่สำหรับอาหารของพวกเขานะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาตกแต่งมันหน่อยแล้ว
มาระบายสีกันเลยดีกว่า ระบายสี ระบายสี
ระบายสี
เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่ากำแพงอันนี้มันคงไม่เหมาะกับการระบายสีหรอกนะ คุณหัวหน้าเขาจะต้องไม่ชอบแน่เลย มันจะต้องแบบนี้สิ นายนี่มันจริงๆเลยนะ
นี่แหละขนมของเจ้ากระต่าย
เยี่ยมไปเลย แอนดี้
ดูให้ดีนะ ไม่นะไม่ไม่
ฉันเริ่มจะปวดหัวแล้วล่ะ ฉันขอพักแป๊บหนึ่งนะ
นี่เธอพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ตอนนี้มันน่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ ว่าแต่ฉันทำยังไงดีนะ
เดี๋ยวฉันกลับมาตอนที่ฉันหายก็แล้วกันนะ พวกเราอยากเล่นมากเลย
พวกเรามาเล่นกันเลยดีกว่า
เล่น เล่น
เล่น
ไม่ได้หรอกนะ เล่น เล่น นี่ทุกคน ใจเย็นๆกันก่อนนะ
ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะรกมากเลยล่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้นะ
ใจเย็นๆกันก่อนนะ
คอร์สพวกเราต้องใช้พลังของเธอด้วยนะ เยี่ยมไปเลยล่ะ เต็มที่ไปเลยนะ
ใช่แล้ว เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ดูสิว่าฉันเอาอะไรมาด้วย มีใครอยากกินขนมหน่อยไหม เดี๋ยวฉันไปรอในบ้านนะ นี่เธออิ่มแล้วเหรอ
ไหนขอฉันลองหน่อยสิ มีใครอยากได้โปเกมอนหน่อยไหม
ฉันอยาก
เยอะไม่ได้เลยนะ
นี่มันของฉันนี่นา รับได้แล้ว พวกเขาชวนพวกเรามาทำไมกันเนี่ย
นี่มันเป็นบ้านที่น่ารักที่สุดเลยล่ะ
ดูเหมือนว่าจะมีของกินเต็มเลยนะ โปเกบอลอันนี้มันเจ๋งมากเลย
นี่พวกเขาทำพิกาจูให้พวกเราด้วยเหรอ
ท่าทางจะมีของกินเต็มเลยล่ะ ฉันเกือบลืมไปเลย นี่แหละชิ้นสุดท้าย
แบบนี้เลยที่เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์แต่มันยังไม่หมดหรอกนะ
เย้ แอนดี้ ฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
ฉันตั้งใจมากเลยนะ ตอนนี้ฉันอยากได้อุปกรณ์ของฉันมากเลย
ได้สิ
ขอบคุณมากเลยนะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องมีพลังของพิกาจูบ้างแล้ว มาสนุกกันเลยดีกว่านะ <laughs>
เควิน ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะ
โอ้ ไม่นะ ฉันจะต้องออกไปจากที่นี่ก่อนแล้ว
เจ้าตัวน้อย
ใจเย็นๆก่อนนะ ถึงเวลาที่ฉันจะต้องเป็นโปเกมอนบ้างแล้ว โยนมาได้เลย ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ทำไม มันต้องเป็นฉันตลอดเลยนะ
ดูเหมือนว่าพลังของฉันคือการคุยกับสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะ การคุยกับสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ มันธรรมดามากเลยล่ะ
แมวพูดได้ด้วยเหรอเนี่ย
ว้าว เขาฉลาดมากเลยอะ
นี่เธอพูดอะไรกับผู้ติดตามของฉันน่ะ เต็มที่ไปเลยนะ ว่าแต่เธอชื่ออะไรหรอ ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะ
เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
พวกเราจะต้องไปตามหาเจ้าของของโปเกมอนกันหน่อยแล้ว
เยี่ยมไปเลยล่ะ เต็มที่ไปเลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการพวกเขาให้เอง ว่าแต่ฉันจะทำยังไงกับนายดีเนี่ย พวกเราจะต้องมาทำบ้านให้กับน้องกระต่ายกันหน่อยแล้ว เดี๋ยวพวกเขาก็คงจะมากันแล้วล่ะ หวังว่าพวกเราจะทำได้นะ ฉันว่าบ้านหลังนี้มันจะต้องเจ๋งกว่าบ้านของเจ้าปิกาจูแน่นอน มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ พวกเราจะต้องหาอะไรมาตัดมันด้วย มาต่อกันเลยดีกว่า นี่มันเจ๋งมากเลย ใช่แล้ว แต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปอย่างนะ พวกเราจะต้องมาทำให้มันเป็นไรจูด้วย หรือว่าเจ้าดอกไม้ดีนะ นี่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เจ้ากระรอกน้อยงั้นเหรอ พวกเรามีหูหมาด้วยนะ นี่แหละตาของเขา อย่าลืมทำปากให้เขาด้วยล่ะ แล้วพวกเราก็จะต้องใส่เหรียญเข้าไปด้วย เรียบร้อย ทำไมมันนานแบบนี้เนี่ย เธอนี่มันจริงๆเลยนะ แบบนี้มันจะต้องดูดีมากแน่นอน ฉันไม่ใช้ของแบบนี้หรอกนะ ฉันหมายถึง ฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยล่ะ เล่นตามน้ำไปก่อนเถอะน่างั้นก็ได้ ฉันมีเรื่องจะมาถามเธอหน่อยนะ เธอไปเรียนภาษาพวกนี้มาจากไหนหรอ ฉันไม่บอกเธอหรอกนะ ท่าทางเธอจะชอบเล่นของเล่นมากเลย งั้นพวกเรามาต่อกันเลยดีกว่านะ ไม่เอา ไม่เอาหรอกนะ ไม่ต้องเลยล่ะ อืม ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราต้องการ อืม โอเค ถ้าเธอไม่มีฉัน เธอจะทำยังไงกันเนี่ย มันจะต้องหมุนได้ด้วยนะ พวกเราจะต้องไปหาลูกข่างกันหน่อยแล้ว จากนั้นก็ใส่กระสอบทรายเข้าไปได้เลย ปิกาจูเขาทำอะไรของเขานะ ฮะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะ ยังไงเหมียวก็เจ๋งกว่าอยู่แล้วล่ะ แบบนี้แหละ เหลืออีกแค่ไม่กี่ขั้นตอนเอง นี่มันจะต้องเป็นชามที่สวยมากแน่นอน นี่มันอร่อยมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคอนนี่ ฉันเขินไปหมดแล้วเนี่ย โอเค แต่ฉันว่ามันก็สวยอยู่นะ บ้านหลังนี้มันสวยมากเลย ว่าแต่แอนดี้เขาทำงานไปถึงไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวพวกเราก็คงจะรู้แล้วล่ะ ว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของของมัน
เจสงั้นเหรอ
ฉันปล่อยให้แอนดี้ทรมานแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ ว้าว นี่มันอะไรกันเนี่ย หนูทิ้งโปเกบอลอันเก่าไปได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เจ๋งกว่าเยอะเลยแหละจ้าลูกรัก จากคุณแม่งั้นเหรอ เยี่ยมไปเลยล่ะ ว่าแต่แอนดี้เขาเป็นอะไรกันนะ อุ๊ยตายแล้ว โอ้ไม่นะคอนนี่ ว่าไงจ๊ะ นี่มันแปลกมากเลยอะ ฉันว่ามันจะต้องเป็นโปเกบอลที่พังแล้วแน่เลย เจ้าตัวน้อยตัวนี้เป็นใครกันนะ นี่เธอต้องการเท่าไหร่กันเนี่ย อะไรนะ ฉันไม่ขายหรอกนะ เดี๋ยวฉันยกให้หมดเลย ไม่ได้หรอกนะเจส
ดูเหมือนว่าเจ้าอาชญากรจะมาแล้วล่ะ
นี่นายพูดเรื่องอะไรของนายเนี่ย
เธอจำไม่ได้จริงๆเหรอ
แหมใช่แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะ มัน work ด้วยอะยินดีด้วยนะจ๊ะ แต่ฉันจะต้องไปก่อนแล้วล่ะ เจ
เจ
ส
ส เธอไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นแหละ
เธอจะต้องมาทำความสะอาดที่นี่ก่อนนะ งั้นก็ได้ ฟังให้ดีนะ ฉันแค่จะมาเช็คว่าพวกเธอกำลังทำอะไรกันอยู่นะจากนั้นฉันก็เจอโปเกบอลที่พื้น ฉันอยากได้มันมาตั้งนานแล้วนะ แต่ท่าทางมันจะผิดพลาดนิดหน่อย
อืม
อยู่ๆมันก็มาอยู่ในร้านของพวกเราเลยอะตอนนั้นฉันคิดว่าฉันน่าจะใช้โปเกบอลของแอนดี้ได้ แล้วฉันก็ได้อันใหม่มาแล้วล่ะ แต่ฉันไม่อยากให้พวกเธอมีปัญหาลงนะ คุณแม่ซื้ออันใหม่ให้ฉันแล้วล่ะ งั้นนายเก็บอันนี้ไว้ก็แล้วกันนะ อุ๊ยตายแล้ว พวกเราจะต้องช่วยเธอนะ
เดี๋ยวก่อน ปล่อยเธออยู่ข้างในนะไปเถอะ เธอจะได้เรียนรู้สักทีไง
ไปเล่นกันอีกรอบไหม
เอาสิ